ค่ะจำนวนผู้รับเงินเยียวยาค่ะจำนวนสามรายค่ะเงินเยียวยาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะหลังจากนั้นจะเป็นพิธีในเรื่องของการมอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนค่ะจะเป็นการมอบป้ายรวมนะคะทั้งหมดทั้งจังหวัดนครปฐมค่ะมีทั้งหมดยี่สิบสองศูนย์ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะหลังจากเสร็จช่วงพิธีเปิดบนเวทีนะคะรัฐมนตรีก็จะรัฐมนตรีพร้อมคณะพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติค่ะจะบันทึกภาพสองชุดนะคะจะบันทึกภาพบนเวทีนะคะแล้วลำดับถัดจากไปหลังจากเสร็จช่วงของการบันทึกภาพเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการ รัฐมนตรีนะคะจะร่วมแถลงข่าวโดยบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะแถลงข่าวแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการค่ะแล้วก็เยี่ยมชมจัดกระบวนการไกล่เกลี่ยในห้องไกล่เกลี่ยค่ะหลังจากนั้นนะคะในช่วงของการดำเนินการค่ะจะเป็นเรื่องของการเสวนาค่ะเสวนาใช้เสวนาใช้เวลาโดยประมาณก็คือหนึ่งชั่วโมงนะคะการเสวนาค่ะในหัวข้อนะคะการวางแผนและสร้างวินัยทางการเงินนะคะนี่แก้ได้ถ้าวางแผนการเงินอย่างถูกวิธีค่ะในส่วนนี้เราได้รับเกียรติจากท่านคลังจังหวัดค่ะท่านปรียาพร ภาสนาวุฒิพงศ์นะคะท่านคลังจังหวัดนะคะแล้วก็ท่านท่านพัฒนาการจังหวัดนะคะท่านสุริยาบุญเรืองยศสิรินะคะแล้วแล้วก็จะเราได้รับเกียรติจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะท่านวรภาอิ่มฤทัยเจริญโชคนะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครองและตรวจสอบบริหารทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเข้าร่วมในส่วนนี้เราได้รับเอ่อได้รับเกียรติจากในส่วนของธนาคารนะคะก็คือในส่วนของคุณสุพัฒน์สอนนพแก้วนะคะพนักงานบริหารหนี้อาวุโสธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขานครปฐมนะคะโดยผู้ดำเนินรายการเป็นคุณราชวัฒน์แฝงสมศรีนะคะนักวิชาการอบรมและฝึกอบฝึกอาชีพชำนาญการค่ะในส่วนในส่วนของการช่วงพิธีการนะคะจะเสร็จโดยประมาณก็คือถึงช่วงพิธีการจนถึงเสวนาค่ะใช้เวลาจนถึง สิบสองนาฬิกาค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการไกล่เกลี่ยทั้งหมดเราเริ่มตั้งแต่เวลาแปด แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป